สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้นะคะ เป็นรอยแตกธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ฝักไม้ค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ด้ามและฝักทำมาจากไม้มะขามค่ะ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วค่ะ รวมด้ามและฝักสิบสองนิ้วค่ะ ตอกลายนาคสมพงษ์นะคะ เป็นมีดยุคกลางนะคะ ใบละกันแน่นนะคะ ด้ามแน่นค่ะ กันแห้งสนิทนะคะ เจ้าของบอกว่ามีดเล่มนี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะคะ เจ้าของเขาจะวางไว้หน้ารถค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ฝักแห้งสนิทค่ะ เป็นรอยแตกธรรมชาติค่ะ เจ้าของเดิมเขาอยู่แถวถ้ำเพชรนะคะ อำเภอตาคีค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ สุภาพรขอบคุณ